สงกรานต์เป็นประเพณีปีใหม่ของประเทศไทย เป็นประเพณีเก่าแก่ ซึ่งสืบทอดมาแต่โบราณคู่มากับประเพณีตรุษ จึงมีการเรียกรวมกันว่าประเพณีตรุษสงกรานต์หมายถึง ประเพณีส่งท้ายปีเก่าและต้อนรับปีใหม่ กำหนดให้เทศกาลสงกรานต์ตรงกับวันที่ 13 ถึง 15 เมษายนของทุกปี และเป็นวันหยุดราชการ อีกทั้งวันที่ 14 เมษายน ถือว่าเป็นวันผู้สูงอายุ และวันที่ 15 เมษายน ยังถือเอาเป็นวันครอบครัวอีกด้วย กิจกรรมที่กระทำในวันสงกรานต์ 1. การทำบุญตักบาตร ถือว่าเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลให้ตัวเอง และอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว 2. ประเพณีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ คือการไปอวยพรให้ผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ ครูบาอาจารย์ 3. การสรงน้ำพระ 4. การปล่อยนกปล่อยปลา ถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์
ครับเทศบาลร่วมกับหน่วยงานภาครัฐเอกชน สถานศึกษา และพี่น้องประชาชนทั้ง9คุ้มวัดนะครับและก็ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้จัดการประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2553 ขึ้น เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมเช่นทุกปีที่ผ่านมานะครับโดยจัดขึ้นในวันที่ 11 ถึง 13 เมษายน ซึ่งเป็นกิจกรรมต่างๆที่จะจัดอยู่ที่หน้าศาลากลางจังหวัด ซึ่งจะมีการละเล่นพื้นเมือง การประกวดร้องเพลง การประกวดสาวประเภท 2 ประกวดเทพีสงกรานต์นะครับ และเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ร่วมกิจกรรมอย่างทั่วถึง พี่น้องประชาชนยังสามารถเล่นสงกรานต์ได้ที่ถนนสงกรานต์คือถนนอนันคนาถ ได้ตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 16 เมษายนเป็นต้นไปนะครับ ผมเองก็อยากขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนได้ร่วมรณรงค์ในการเล่นสงกรานต์แบบวิถีไทย ซึ่งคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ วัฒนธรรม ประเพณีอันดีงามของคนไทย และควรที่จะแต่งกายสุภาพไม่ล่อแหลมจนเกินไป และขอให้ทุกท่านเพิ่มความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนในช่วงเทศกาล โดยเฉพาะปีนี้ทางเทศบาลได้ร่วมกับทางสาธารณสุขจังหวัด ได้จัดถนนสงกรานต์ขึ้นเพิ่มอีกเส้นหนึ่ง โดยเป็นถนนสงกรานต์ที่ปลอดแอลกอฮอล์นะครับ โดยทำการปิดถนนตั้งแต่แยกประมวลไทยนะครับ ผ่านตลาดโต้รุ่ง ถึงถนนแยกธนผลที่ตัดกับเทศบาล 23 นะครับ ตรงนี้จะจัด 3 วัน ในวันที่ 13 14 15 เมษายนนะครับ เป็นถนนที่ปลอดแอลกอฮอล์ซึ่งจะมีเยาวชนไปเล่นสงกรานต์อย่างถูกประเพณีนะครับ ก็อยากเชิญชวนท่านให้ไปร่วม เล่นแล้วก็ร่วมดูด้วยครับ
ในปีนี้เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้กำหนดจัดงานประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2553 โดยจัดให้มีกิจกรรมในระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 เมษายน ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยเริ่มจากวันที่ 11 เมษายน มีการละเล่นพื้นบ้าน การประกวดส้มตำประกอบลีลา มีการประกวดร้องเพลง การประกวดสาวประเภท 2 รอบแรก วันที่ 12 เมษายน มีพิธีสรงน้ำพระพุทธรูป พระสงฆ์ พิธีรดน้ำขอพรจากผู้สูงอายุ ชมการประกวดร้องเพลง การประกวดสาวประเภท 2 รอบชิงชนะเลิศ และการประกวดเทพีสงกรานต์ วันที่ 13 เมษายน มีการทำบุญตักบาตรพร้อมกันที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ ส่วนภาคบ่าย ชมขบวนแห่สงกรานต์ของคุ้มวัดต่างๆ ไปตามถนนอนันคนาคตลอดสายค่ะ วันนี้คุณผู้ชมคงจะได้ทราบถึงรายละเอียดของการจัดงานที่ทางเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้จัดขึ้นแล้วนะคะ ทางรายการขอเชิญชวนคุณผู้ชมได้ไปเที่ยวงานประเพณีสงกรานต์ณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์และก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมช่วยกันอนุรักษ์ความเป็นไทย แต่งกายสุภาพไม่ล่อแหลมเกินไป เพื่อที่เราจะได้มีวัฒนธรรมไทยที่ดีคงไว้สืบไปนานๆค่ะ วันนี้ดิฉันพร้อมทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ